เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านายเอกพงษ์ แอดไทยสงฆ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูปฏิบัติการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาคควาย 21101 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนกบินวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก โดยได้ขอเสนอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน หน่วยที่ 1 เรื่องจำนวนเต็ม ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ PLC และสัมภาษณ์นักเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ พบว่าสำหรับสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าถามถึงความยากของวิชาคณิตศาสตร์ สามารถตอบได้ทันทีว่าวิชาคณิตศาสตร์จะติด1ใน 3จากวิชาอื่นๆอย่างแน่นอน เพราะในรายวิชาคณิตศาสตร์เป็นรูปแบบนามธรรม บวกกับความยาก และนักเรียนให้ความสนใจค่อนข้างที่จะน้อย จึงทำให้ผู้เรียนเกิดความอคติต่อรายวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง จึงเกิดสภาพปัญหาหรือปัญหาพื้นฐานแบบนี้ขึ้นทำให้เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนการสอนแบบใหม่ โดยสมัยก่อนการจัดการเรียนการสอนก็คือเข้ามาเรียน แล้วก็ยกตัวอย่างและให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด แต่ถ้าเราลองปรับการเรียนใหม่โดยใช้กระบวนการ Active Learning โดยใช้กิจกรรมกลุ่มเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยข้าพเจ้าได้ทดลองกับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการบวกจำนวนเต็ม เพื่อเป็นการสร้างมุมมองแบบใหม่ให้กับผู้เรียน และลดความอคติของผู้เรียน เพิ่มเจตคติที่ดีต่อรายวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง และผู้เรียนยังสามารถสร้างองค์ประกอบความรู้ในเรื่องการบวกจำนวนเต็ม พร้อมเรียนกันไปอย่างมีความสุขและสนุกสนาน ข้าพเจ้าได้นำกิจกรรมเหรียญสองหน้ากับการบวกจำนวนเต็มมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ 1. สำรวจสภาพปัญหาพบว่าผู้เรียนไม่เข้าใจในวิธีการคิด ไม่แน่ใจในการดำเนินการของเครื่องหมาย และคิดได้ช้า 2. ศึกษามาตรฐานตัวชี้วัด หลักการเพื่อความเข้าใจโดยได้เลือกวิธีการใช้ กิจกรรมในการจัดการเรียนการสอน 3. นำการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ ในการจัดกิจกรรมเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเหรียญสองหน้ากับการบวกจำนวนเต็มกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยให้สมาชิกในแต่ละกลุ่ม รวบรวมระดมความคิด มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันในกลุ่ม และทำใบกิจกรรม เพื่อหาคำตอบของการบวกจำนวนเต็ม โดยใช้กิจกรรมเหรียญสองหน้ากับการบวกจำนวนเต็ม การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะทำให้นักเรียนเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น จากการใช้เหรียญในการหาคำตอบ 4. ประเมินและสรุปผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้กิจกรรมเหรียญสองหน้ากับการบวกจำนวนเต็ม จากการที่ข้าพเจ้าได้นำกิจกรรมเหรียญสองหน้ากับการบวกจำนวนเต็ม มาใช้การจัดการเรียนการสอน รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาคควาย 21101 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้กับผู้เรียนดังนี้ 1. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่เรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาคควาย 21101 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ผ่านเกณฑ์การประเมินแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ 2. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่เรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาคควาย 21101 ผ่าน มีสมรรถนะการคิดและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ 3. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่เรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน หน่วยที่ 1 ผ่านเกณฑ์การประเมินแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ ช่วยพัฒนาความรู้ความเข้าใจให้แก่ผู้เรียน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผู้เรียนมีการนำคณิตศาสตร์ไปใช้และเห็นคุณค่าทางคณิตศาสตร์ ตลอดจนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ